เปลี่ยนความเบื่อเป็นความสดใหม่ใน 14 วันความสัมพันธ์คุณตอนนี้กำลังน่าเบื่อสุดๆเลยใช่ไหมเขาเบื่อเราเราเบื่อเขาต่างคนต่างไม่มีเสน่ห์ มาลุยกันขั้นแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่าความเบื่อมาจากความซ้ำซากและความจำเจซึ่งนั่นหมายถึงความอยู่ที่เดิมไม่มีอนาคตนั่นเอง ไม่พัฒนาดูราบเรียบและอาจดูถดถอยได้ในอนาคตอันสั้นนี้ ฉะนั้นวิธีแก้คือจงใส่อนาคตให้กับความสัมพันธ์ของคุณซะมีแค่นี้ ด้วย3อย่างง่ายๆนี้มาลุยกันข้อแรก แต่งตัวใหม่ทั้งหมดคือการลงทุนเงินในระดับหนึ่งแต่ยังไงก็เป็นสิ่งที่ลงทุนคุณอยากได้อะไรคุณจำเป็นที่จะต้องลงทุนเพื่อแลกมันมาเสมอป่ะ สังคมใหม่ๆจะยอมรับคุณข้อต่อมาคุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวคุณเอง และโอกาสใหม่ๆจะวิ่งเข้าหาคุณเช่นกันนี่สำหรับแค่ข้อแรกการแต่งตัวนะข้อ2ออกไปหากลุ่มเพื่อนใหม่ๆบ้าง มีโอกาสเจอธุรกิจและการร่วมงานใหม่ๆเห็นข้อนี้ใช่ไหมโอเคโอกาสเจอผู้หญิงใหม่มันก็เพิ่มขึ้นมาแหละก็ ผู้หญิงเดิมของคุณก็จะอยากได้คุณมากขึ้นอันนี้เป็นเรื่องปกติแล้วมีโอกาสพัฒนาความรู้ความสามารถเพราะคุณได้พูดคุยคุณได้รับความรู้ใหม่ๆคุณได้รับประสบการณ์ใหม่ๆคุณได้เข้าสังคมใหม่ๆยังไงคุณก็พัฒนาไม่มากก็น้อยนี่คือสิ่งที่คุณต้องลงทุนคุณจะมอง เรียกว่าไงคุณจะมีอะไรในคำพูดและสายตาคุณมากขึ้นคุณรู้ไงความมั่นใจคุณมาใครมองเข้ามารวมทั้งผู้หญิงในความสัมพันธ์คุณแฟนคุณภรรยาคุณ มองเข้ามา ผู้ชายคนนี้แม่งกำลังเปลี่ยนไปเว้ยกำลังมีอนาคต พอมีสิ่งนี้ขึ้นปุ๊บนะผู้หญิงอยากจะจับคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งเก็ตข้อนี้ความเบื่อจะเริ่มหายไปเพราะคุณใส่อนาคตเข้าไปในความสัมพันธ์แล้ว อ่ะข้อ3จบด้วยการนำเธอเพราะไม่งั้นเธอจะใจหาย เพราะกลัวคุณทิ้งเธอเป็นอันจบอย่างสวยงามคุณนำเธอได้แล้วคุณก็กลับมาครอบงำเธออีกครั้งหนึ่งเธอโอ้โหฉันอยู่ใต้ผู้ชายที่กำลังมีอนาคตที่รุ่งโรจน์เขาจะยิ่งรู้สึกอุ่นใจและรู้สึกดีด้าสดใสกับคุณเหมือนเดิมมีความสนุกสนานในความสัมพันธ์ไม่ใช่เจอหน้ากันแล้วโอ้ หมดพลังไม่ใช่จะกลายเป็นเต้นรำในสวนดิสนีย์กันเลยแหละผู้หญิงจะดีด้าถ้าคุณทำได้อย่างถูกต้อง นี่เป็นแค่ 3.5% จากในคอร์สแมนซัมของครูตี๋เท่านั้นถ้าใครอยากลงลึกแนะนำเลยลงคอร์สแมนซัมราคาปัจจุบันอยู่ที่ 3,900 บาทวิธีสมัครก็คลิกที่โปรไฟล์แล้วขึ้นไปข้างบนเข้าไปในลิงก์ LINE แอดคลิกลิงก์ LINE แอดแล้วถามหาคอร์สแมนซัมโอนชำระ 3,900 บาทเข้าเรียนได้ทันทีในกลุ่มปิด Facebook คลิกไม่กี่ครั้งภายใน2นาทีก็สามารถเริ่มเรียนได้แล้ว ราคาต่อไปคือ 4,500 บาทแต่ครูตี๋จะขึ้นแบบไม่แจ้งล่วงหน้าพูดกันตรงๆตรงนี้ใครที่เป็นแฟนคลับ FC ครูตี๋อยู่แล้วจะรู้ว่าขึ้นแล้วไม่ลงอีกเลยขึ้นแบบอยู่ดีเฮ้าขึ้นแล้วเหรอขึ้นขึ้นขึ้นมันอารมณ์ประมาณนี้โอเค ยิ่งสมัครเร็วยิ่งได้ราคาที่ คุ้มค่าที่สุดโอเคสำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ